ตะวันรีวิวสวัสดีครับ วันนี้มีโปรเจกต์สนุกสนุก อันนี้เป็นลำตัวของเครื่องบิน Trainer นะครับ นี่ตัดขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัว Elevator Rudder แล้วก็ Elevator แล้วก็มีปีกนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ ปีกบิน เดี๋ยวจะเอาสองอย่างนี้มารวมตัวกัน แบบนี้ บินได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันครับ
CG ได้แน่นะ
ถ้า CG ปีกอ่ะ ได้ครับ
เออได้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 สบาย
ปีกบินผสม Trainer นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเป็นแบบนี้เลย ปีกบิน เครื่องบิน Trainer ผสมกัน จะเรียกอะไรดี มาดูชุดไฟกันนะครับ ตัวชุดไฟนะครับใช้มอเตอร์ของ ABC 2212 1400 kV ใบพัด 9050 ตัวแบตเตอรี่นะครับใช้แบต 3 เซลล์ 2,200 มิลลิแอมป์ servo จะมีทั้งหมด ตัวแรกก็จะเป็น servo คุมตัว aileron ข้างซ้ายข้างขวา servo ตัวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น servo ที่คุมตัว elevator และอีกตัวหนึ่งเป็น servo ที่คุมตัว rudder speed ใช้ของ ABC 30 แอมป์นะครับ อ๋อ นี่มี servo อีกตัวหนึ่งข้างล่างนะครับ เอาไว้คุมตัวนี้ด้วยตัวเลี้ยว แปลว่าตัวนี้ใช้ servo ทั้งหมด 5 ตัว
rudder ด้วย
มาดูการทำงานกันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ปีกบินเนี่ยก็ใส่เป็น aileron ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีตัว elevator ตัวนี้ของเครื่องบิน Trainer rudder ของเครื่องบิน Trainer วันนี้ก็ได้พี่การช่องการ RCDY นะครับ มาช่วย First Flight ให้เอาละครับ มาดูกันปีกบินผสม Trainer
จกบินดีซะด้วย
อาการเป็นไงพี่
บินดี
ได้อยู่ปะ
แต่ขอทิมหน่อย นี่
โอ้ยนิ่งนิ่งดูดิ โอ้ยนิ่งนิ่งเป๊ะ
มันอยู่ที่คนบินป่ะ
ใช่ใช่คนบินครับ
เดี๋ยวลงโชว์ เดี๋ยวลงโชว์หน่อยว่าจะลงสวยไหม บินเครื่องบินชอบตอนขึ้นกับตอนลงนี่แหละ เอ้ย อัพน้อยไปพี่
ได้เยอะได้เยอะ
อัพน้อยไป
อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ If you be get if you play subscribe Happy fun flying ตะวันรีวิวไทยแลนด์ สวัสดีครับ